มา ออกแล้ว
อ่า สวัสดีครับ ผมนายวิรกรฟองเขียวนะครับผมรหัสนักศึกษา66141936นะครับนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาดนตรีศึกษานะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ครูแดนนะครับหรือพี่แดนนะครับเป็นรุ่นพี่
อ๋อ
ที่สอนผมมานะครับแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้ผม ในการเล่นดนตรีครับหรือเห็นอะไรหลายๆอย่างครับเดี๋ยวเรามองดูมุมมองของเกบ้างนะครับผม ครูแดนครับมีชื่อจริงว่าอะไรบ้างครับผม
ชื่อจริงว่า นายคณาธิป วงเกียรติปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพรหมวิหารนะครับ
ครับผม
ปัจจุบันนี้สอนวิชารายวิชาดนตรีและดูแลวงโยธวาทิตเป็นหลักครับ
ครับผมมีประวัติส่วนตัว ยังไงบ้างครับผม
ก็ส่วนตัวจริงๆก็เป็นคนไม่มีอะไรมากครับ ประกวดดนตรีบ้างไปนั่นไปนี่บ้างศึกษาต่างๆบ้างครับไป แข่งรายการไม่มีโดนบ้างทำแข่งบ้างอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
ครับผมก็ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนนะครับ ครับครูแดนนะครับผม
อ๋อ
ครูแดนครับมี ความประทับใจในการสอนเด็กอะไรบ้างครับผมยังไงบ้างครับ
จริงๆเราพูดถึงเรื่องความประทับใจอะต้องมองอย่างนี้ว่าเด็ก ผมไม่เหมารวมเด็กในโรงเรียนกันงั้นเหมาเป็นเด็กในเชียงรายกันเด็กเด็กเชียงรายเนี่ย จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เวลาอธิบายอะไรไปจะเข้าใจ feel get feel ง่าย สำหรับวิชาดนตรีนะครับแต่ว่าต้องอธิบายในจุดจุดหนึ่งที่พอจะเข้าใจจริงทำให้แบบ อ๋อ ดนตรีที่เขาบอกเป็นอย่างนี้ดนตรีที่เขาพูดเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งพัฒนาการของเด็กเชียงรายเนี่ยไม่ได้แย่แต่แค่ ต้องจับจุดเขาให้ได้แบบนี้ครับอันนี้นับว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วอีกเรื่องนึงก็นับไปถึงเรื่องหูที่ เด็กมีจินตนาการที่ดีอะไรเงี้ยท่าทางก็ดีมากครับ
ครับผมก็เหมือนมีการแบบ เด็กเข้าใจง่ายเด็ก get feel อะไรง่ายนะครับผมแบบบอกอะไร นิดๆหน่อยๆก็เริ่มเข้าใจละอย่างนี้ใช่ไหมครับครู
ครับ
ครูครับมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แรงบันดาลใจนะครับผมที่ทำให้แบบครูแดนอยากมาเป็นครูครับ มีพอมีไหมครับ จากแบบนักดนตรีอย่างเงี้ย
อืมได้ แรงบันดาลใจที่อยากเป็นครูจริงๆ ต้องเรียกว่าความท้าทายส่วนตัว
อ่า
น่าจะ เพราะว่า อยากรู้อยู่ว่าตัวเองอ่ะถ้าเกิดตอน เราเป็นผู้เล่นเนี่ยเราทำได้แบบเนี้ยแล้ว พอเรามาเป็นครูเราสามารถทำให้เด็ก ไปได้ถึงไหนพัฒนาเด็กได้ถึงไหนแบบนี้ผมว่ามองมุมนี้น่าจะ work กว่า
ครับผม
ว่าใครมีใครเป็นไอดอลด้านครูไหมก็จริงๆก็ไม่ครับจริงๆคืออยากพิสูจน์ตัวเองมากกว่า
ครับผมแล้วก็การที่แบบคุณครูแบบเจอเด็กในแต่ละวันนี่ปวดหัวอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเด็ก ก็มีบ้างครับที่พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเด็กนะครับเนาะ แต่จะถามว่าจะให้ปวดหัวทุกวันไหมก็ ไม่ครับคือว่า พอได้พอสบายสบายคุยได้แก้ปัญหาได้ครับไม่มีอะไรน่าลำบากใจขนาดนั้น
ก็อยู่ที่เราจัดการหน้าชั้นเรียนนะครับผมว่าเราจะจัดการยังไงนะครับผมเนาะ
ครับผม
ครูแดนครับมีผลงานอะไรที่ ประทับใจบ้างไหมครับผมที่ทำมาครับ ให้กับโรงเรียนนะครับ
ผลงาน ประทับใจจริงต้องบอกว่า ชีวิตไม่เคยทำลูกทุ่ง
อ่า
ลูกทุ่งพูดกันแต่ว่า เฮ้ยพอทำแล้วมันก็สนุกสนุกไปอย่างหนึ่งครับได้เจออะไรที่แบบว่า เออแปลกดีแต่ว่าเออก็ลองทำก็สนุกดีครับใช้ได้ใช้ได้ เฮฮาถือว่าเฮฮาใช้ได้เลย
จากครูสอนวงโยนะครับหรือสตาฟวงโยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับผันตัวมาคุมวงลูกทุ่งนะครับตอนนี้ เออ
ต้องอยู่มาทำลูกทุ่งครับเออไม่ได้ครับเขาสั่งมาครับ
หลายอย่างด้วยเนาะครับคุณครูเนาะเรื่อง sound บนเวทีก็อีกอย่างหนึงหน้าเวทีก็อีกอย่างหนึ่งต้องจัดการยังไงนะครับผมเนาะ แล้วก็ แบบ
ถือว่าครับ
แบบครูแดนอ่ะเป็นครูแล้วครับผมแล้วถ้า หรือเราเกษียณไปหรือตอนเนี้ยหรือวันอื่นนะครับมีสิ่งไหนที่แบบอยากทำในอนาคตบ้างไหมครับ
จริงๆอยากทำในอนาคตคือ พัฒนา ดนตรีไปเรื่อยๆครับ จริงๆคืออยากพัฒนาเด็กมากกว่าว่า เด็กปัจจุบันนี้ ในเชียงรายเองมี skill พื้นฐานเท่านี้ใช่ไหมครับ จริงๆอยากพัฒนาให้ ค่อยๆช่วยกันพัฒนาดีกว่าครับพัฒนาให้ดนตรีเชียงรายมันค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่า โลกปัจจุบันดนตรีมันพัฒนาเร็วครับเราก็เลยต้องพัฒนาตามดนตรีเร็วไปด้วยเหมือนกันครับ
แล้วก็ โรงเรียนที่ครูแดนอยู่นะครับผม ห่างไกลจากเมืองหลวงพอสมควรด้วยนะครับผม
ได้ มาก อยู่เหนือสุดเลยครับก็ไม่ห่างไกลแล้วครับก็แค่เหนือสุด
ครูแดนอยู่โรงเรียนอะไรนะเทศบาลหนึ่งวัดพรมใช่ไหมครับ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพรหมวิหารครับ
ครับผมจังหวัดแม่สายเออจังหวัดแม่สายว่ะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับผมเหนือสุดเลยแต่ยิ่งห่างไกลเมืองหลวงแบบ กลัวแบบสื่อสารอะไรกว่ามันจะเข้ามาถึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันลำบากหลายเรื่องหลายอย่างนะครับแล้วมันก็เลยแบบ เราก็เลยต้อง เออก็ทำได้เท่าที่ทำเด็กเด็กรับได้แค่ไหน ก็ตามนั้นแหละครับเพราะว่า การจะไปยัดเยียดอะไรให้เด็กมัน ไปเลยให้มันแบบเออเนี่ยในเมืองเขาเป็นอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นอย่างเงี้ยเราแบบโอ้ยเราไปยัดเยียดให้เขาทุกอย่างก็ ยากเหมือนกันครับ
แล้วก็
เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ยาก
จริงครับผม และยิ่งใจเด็กด้วยนะครับผมเนาะครูแดนเนาะว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาอย่างเงี้ย เราต้องมาจัดการ
ใจเด็ก องค์ประกอบหลักเลยนะครับ ถ้าใจมันสู้นี่ เรา ใจเด็กสู้นี่เราสบาย เยอะมากถ้าใจเด็กไม่สู้เมื่อไหร่นี่ บอกเลยว่า หนักหน่วง
ก็เหมือนแบบ
หนักหน่วงเรา
ครูเราเนาะคุณครูเนาะที่เราเคยแข่งด้วยกันอย่างเงี้ย <laughs> เจอสตาฟวีนด่าโอ้โหเยอะ
คืออย่างตอนเราแข่งด้วยกันนะครับมัน คือทุกคนมันใจสู้นะครับมันเร็วนะครับเนาะทุกอย่างที่เราลงเอง มัน เร็วกว่าเพราะว่าเด็กมันใจสำคัญเลยคือเด็กเด็กใจสู้ครับถ้า เด็กใจไม่สู้เมื่อไหร่นี่แปลว่าวงมีปัญหาตอนนั้นเลยทันทีครับ
หวังว่าการสัมภาษณ์นี้คงจะเป็นแนวทางให้ครูดนตรี หลายๆคนนะครับผมหรือว่าเปิดมุมมอง ต่อกันด้วยนะครับผม ก็
ครับ
ผมก็ จบการนำเสนอหรือการสัมภาษณ์คุณครูที่เป็นแรงบันดาลใจผมนะครับ คนนี้นะครับที่
ครับ
สอนผมอ่านโน้ต คนแรกนี่ แล้วก็เปิดโลกเรื่องดนตรีหรืออะไรให้มันเยอะขึ้นนะครับเนี่ยครับครูแดนคนนี้แหละครับผมที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผม ครับ
ครับ
ณบัดนี้นะครับผมขอจบการสัมภาษณ์เพียงนี้ครับขอบคุณครับพบกันใหม่ข้างหน้าครับครู
อ๋อครับ